วิธี move on จากคนที่ทิ้งคุณภายใน 1 อาทิตย์ ข้อ 1 ลบเบอร์ ถ้าเกิดว่าคุณอยากลืมใครคนหนึ่งคุณอยาก move on คนคนหนึ่งได้อย่างรวดเร็ว คุณต้องลบเบอร์เขานะคะบล็อกเขาได้ยิ่งดี การที่คุณบล็อกเขามันจะทำให้เขาไม่สามารถที่จะติดต่อคุณได้ ไม่สามารถส่งข้อความมากวนใจคุณได้นะคะ หรือแม้กระทั่งลบเบอร์เขาเนี่ยลบไปไม่ให้เห็นเลย ไม่ว่าจะจากที่ไหนก็ตาม ลบออกให้หมด คุณจะไม่สามารถส่งข้อความไปคร่ำครวญอ้อนวอนให้เขากลับคืนมาได้นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าอยาก move on จากคนที่ทิ้งคุณจริงๆนะคะ คุณต้องกล้าต้องใจแข็งที่จะลบเบอร์เขาเมื่อคุณลบเบอร์เขาได้แล้วเนี่ย คุณรุตการันตีได้เลยนะคะว่าคุณจะสามารถ move on จากคนคนนั้นได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ ข้อ 2 ลบรูปภาพไม่ว่าจะเป็นภาพหวาน ภาพอะไรที่เคยถ่ายด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันมีความสุขด้วยกันเคยโพสต์ Facebook Instagram ที่ไหนก็ตาม ลบให้หมดนะคะ อย่าให้เห็นเป็นอันขาดเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นภาพคุณกับเขาสวีทอดีตยังหวานแหววคุณจะไม่สามารถ move on จากคนคนนั้นได้ ดังนั้น อย่าให้เห็น อย่าได้เจอ อย่าให้ได้เห็นอีกเลย นี่แหละที่จะทำให้เราสามารถที่จะ move on จากคนคนนั้นได้อย่างรวดเร็วที่สุด ข้อ 3 หยุดคิดถึงเขาเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณเนี่ยเริ่มที่จะคิดถึงเขา มันมีความคิดคิดถึงเขาเข้ามาในโสตประสาท ให้คุณคิดถึงสาเหตุที่ทำไมเขาถึงทิ้งคุณไปทำไมเขาถึงทำไม่ดีกับคุณทำไมเขาถึงนอกใจคุณสาเหตุหรือว่าเหตุการณ์ร้ายที่เขาทำให้คุณเสียน้ำตา เขาทำให้คุณเจ็บ เขาทิ้งคุณไปแบบไม่ใยดี เมื่อคุณคิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ คุณจะสามารถหยุดคิดถึงคนคนนั้นได้แบบอัตโนมัติทันทีเลยนะคะ อย่าไปคิดถึงอดีตอันหวานแหววว่า เอ้ย เขาทำดีกับฉันนู่นนี่นั่น แบบนี้ไม่สามารถลืมได้ ดังนั้นเราต้องคิดถึงข้อเสียของคนคนนี้ให้เยอะๆ แล้วเราจะสามารถลืมคนคนนั้นได้ใน 1 อาทิตย์ค่ะ ข้อ3นะข้อ 4 นะคะ ใช้เวลากับเพื่อนแล้วก็ครอบครัวนะคะ หลังจากที่เขาทิ้งคุณไปนะคะ อย่าอยู่คนเดียวกอดเขาร้องไห้คนเดียว จมอยู่ในห้องคนเดียวแบบไม่กินข้าวไม่ทำอะไรเลยอย่าทำแบบนั้น คุณต้องออกไปใช้ชีวิต คุณต้องออกไปเจอเพื่อนสนิทของคุณ ครอบครัวของคุณ เพราะคนเหล่านั้นเนี่ยเขาหวังดีกับคุณนะคะ เขาจะปลอบโยนคุณ เขาจะพาคุณเนี่ยทำอะไรที่มันสนุกสนุก พาคุณทำกิจกรรมต่างๆ พาคุณไปกินข้าว พาคุณไปช้อปปิ้ง พาคุณไปเที่ยว และนี่แหละเมื่อคุณ spend time กับ family แล้วก็ครอบครัวแล้วนะคะ คุณจะสามารถ move on จากคนที่ทิ้งคุณได้แบบรวดเร็วมากๆเลยค่ะ ข้อ 5 นะคะ ฟังเพลงที่มีแรงจูงใจที่เป็นเพลงที่แบบแรงบันดาลใจนั่นเองนะคะ การที่เราฟังเพลงแบบนี้เราจะรู้สึกผ่อนคลายมากๆเลย เพลงดีๆ เพลงเนื้อหาดีๆ หรือว่าเพลงแคนนอนหรือว่าดนตรีอะไรก็ตามที่เป็นเนื้อหาดีๆ เมื่อคุณฟังเพลงแบบนั้นไปเรื่อยๆ คุณจะผ่อนคลายนะคะ แล้วคุณจะสามารถลืมคนคนนั้นได้ move on จากคนคนนั้นได้นะคะ เพราะสมองของเราเนี่ยเป็นสมองที่แบบ เขาเชื่อเขาแบบเหมือนกับแบบว่าคล้อยตามเสียงเพลงนั่นเอง แต่เมื่อไรก็ตามที่คุณเนี่ย ฟังเพลงอกหักรักคุดทำไมเขาถึงทิ้งฉันไปนู่นนี่นั่น บาดเจ็บครั้งนี้ ฉันไม่สามารถจะลืมได้ ฉันต้องแก้แค้นอะไรแบบนี้ แบบนี้นะคะ คุณยิ่งจะเหมือนกับติดอยู่ในกรงขังคุกไม่สามารถที่จะ move on จากคนคนนั้นได้ อย่าฟังเพลงอกหักรักคุดเป็นอันขาด มันจะทำให้อารมณ์ของคุณเนี่ยดาวดิ่งจมดิ่ง และไม่สามารถ move on ได้ดังนั้นต้องฟังเพลงที่เป็น motivation song เพลงที่แบบแรงจูงใจแรงบันดาลใจอะไรแบบนี้ค่ะ ข้อ 6 รักตัวเอง ข้อนี้ต้องทำเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรักตัวเองไม่ได้ คุณจะไม่สามารถ move on จากคนที่ทิ้งคุณได้นะคะ อย่าเอาพลังงานของคุณไปจมปลักอยู่กับคนแบบนั้น กลับมารักตัวเอง โฟกัสตัวเอง เห็นคุณค่าตัวเอง เมื่อคุณรักตัวเองมากเพียงพอ คุณจะไม่เสียใจเลยนะคะ ที่เขาเดินจากคุณไป คุณจะดีใจซะอีกที่คนแบบนั้น คนไม่เห็นคุณค่าคุณเนี่ย เขาเดินจากชีวิตคุณไป เพราะคุณรู้แล้วค่ะว่า ใครที่คู่ควรที่จะรักคุณและคุณคู่ควรที่จะรักใคร และนี่ก็คือนะคะ 6 วิธีที่คุณจะสามารถ move on จากคนที่ทิ้งคุณได้ภายใน 1 อาทิตย์ ถ้าใครทำแล้วได้ผลยังไง คอมเมนต์มาเล่าให้คุณนุชฟังบ้างนะคะ และถ้าใครอยากให้คุณนุชเนี่ยเป็นโค้ชส่วนตัวนะคะ คอยดูแลปัญหาความรัก คอยปรึกษาแก้ไขปัญหาความรัก ตอนนี้คุณนุชจัดโปรแกรมรับปรึกษา 1 เดือนนะคะ ราคา 3,999 บาท ถูกมากๆเลยนะคะ สามารถปรึกษาได้ตลอดเลยนะคะ ภายใน 1 เดือน ใครสนใจ inbox ได้เลยค่ะ